เอาเดี๋ยวเราจะออกเดินทางแล้วครับ โอ้สายป่วนสายป่วน เป็นไงอ่ะลากพ่วงมานี่พาไปลากพ่วงหน่อยเด้ เออเคยขับรถพ่วงมาแล้วนี่ ขับเป็นไหมนี่ <laughs> เออไหว้ก่อนเอา เฮ้ยอย่าชนรถผมเด้อ อย่าชนรถผมนะ
ไม่รู้ว่ามันจะเลี้ยวตรงนี้ได้ไหม อ๋อลืมเบรก
เบาเบา <laughs> ลากพ่วงมาแล้ว
ขนาดนี้เลยนะ เดินยาวซะละ
ตีโค้งได้ไหมนี่
ระดับฝีมือรถพ่วงนะ
เออ
ระดับฝีมือรถพ่วงก็ได้แล้ว
เอาตีโค้งหน่อย <coughs> เออ โอ้ไปแล้วไปแล้ว
อ่าไม่มีด้วยนะ
ไหนตรงนี้เขาใส่หรือยัง
ฮะ
ใส่แล้วใส่แล้วมันก็ยังไม่ใส่
ยายเป็นไหมยาย
<laughs> ยายกลัว
ล้างบัวครับตรงนี้
<laughs> ไป เดี๋ยวสายป่วนจะพาไปครับ
เดี๋ยวทดสอบเบรกก่อน
ฮะ
เออทดสอบเบรกก่อน
<laughs> ทดสอบอีก กำแพงวัดเด้อ โอ้
เอาขึ้นมา
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เดี๋ยว เบรกก่อนดิรถมา อย่าเฟื่อยเลย
แม่มึงนั่งไหน
ฮะ
มึงนั่งไหน
<laughs> ไป
ไอ้นั่นเป็นตัวตก
ผมเบรกนะพร้อมเบรกนะ เบาๆนะ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมนั่งหน้าดีกว่า <laughs> โอ้ไปแล้ว
ตามไม่ตึง ตามตามตามไม่ตึง
ฮะ
ตามไม่ตึง
อะไรนะ
แต่ตามไม่ตึงก่อนตามก่อน
โอ้โหเกียร์อะไรนี่
เกียร์สอง
เกียร์สอง โอ้ยพี่เยี่ยวเบาๆเด้ออย่าแหกโค้งนะ ผมเสียวว่ะพี่เอ็ม
เมื่อเดินทางไม่ต้องจับจับ
ผมโอ้ ขับอะไรท่าพิสดารแล้ววะ โอ้ร้อนตูดแล้ว นี่ครับลากพ่วงเลยครับทุกคนเป็นไงเป็นไง ลากพ่วงเลยนะ อ้าว รถพ่วงรถพ่วง อ้าว เอาหอนหน่อยหอนหน่อยหอนหน่อยเออ หอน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  อ๋อเจ๋งไหมล่ะทุกคน พี่เอ็มมันวิ่งได้ห้าสิบหกสิบไหมนี่
ได้อยู่
ได้เหรอ
แล้วก็โครงตัวนี้มันมันจะมีเสียงหอนหน่อยๆก็ ไม่กล้าไม่กล้าวิ่งเร็วเท่าไหร่เพราะว่ายังไม่ทำมา
ใช่ไหม
แต่ก่อนมาใช้ใช้ร้อยห้าสิบมันก็จะมันก็กินกินโครงอยู่แล้วเรามา
นี่ก็
ใช่ไหม
ใช้ร้อยแปดสิบอีก
วิ่งอยู่ประมาณ เมื่อกี้ก็อยู่
โอ้ขับดีๆหน่อย
มอไซค์มาจับไปเลย มอไซค์มาจับไปเลยเร็ว
มาใส่มานี่มานี่มานี่
แรงมากเลยอ่ะ
โอ้ แรงไหม
มันมันมันวิ่งตรงไหมหรือมันมันเบี้ยวเพราะว่า ยังยังไม่ได้ทำไว้เลยเดี๋ยว
เลี้ยวเลี้ยวขวา
เดี๋ยว เติมลมไปไปปล่อยลมอีก
ใช่เพราะว่าต้องเอาขากันอย่างนี้
โอ้ดูทางเลยเด้โอ้
เดี๋ยวจอดตัวนี้ก่อนได้จอดตัวนี้ก่อน นั่นแหละตรงร่มนั่นแหละ
เบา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 โอ้มีเบรกหลัง
ตัวนี้เติมลมเอาไว้ยังไม่ได้ขับเลยเพราะว่าช่างเอี่ยวมาลองคนแรกแล้วนั่นนี่เติมลมไว้นี่
ไปร่มดีกว่าพี่ผมร้อนว่ะ
ไปร่ม
ไปร่มไปร่ม นี่ครับลากพ่วงมาด้วยโอ้ ว้าว
นี่ขนาดเกียร์หนึ่งนะนี่
ใช่ไหม
โอ้
สบายหรือเลยแบบนี้โอ้ แจ๋ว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  โอ้ อันนี้ต้อง
ยังไม่ ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ต้อง ต้องปล่อยลมกันเหรอ
ไปลมก่อนมันเติมลมมาไว้แล้วไม่ได้ขับมันยังไม่ได้ลอง
มอไซค์วิ่งเท่าไหร่เมื่อกี้ มีไหมไหม
ไม่มี
มันเบี้ยวมากไหม
ฮะ
มันมันเบี้ยวมากไหม
พอสมควรพอสมควร อ๋อนี่เขาก็จะปล่อยลูกยางออกเพราะว่าเวลาขับไปเราต้องประคอง พอพอ
ต้องเอาไปลองขับให้มันพอดีก่อนนะไม่ไม่รู้ถ้างั้นเริ่มลองไว้ก่อนนะ
ฮะ แล้วเราจะไปทางไหนต่อ
ไปคอนกรีต มันไม่มีหมู่บ้านมันเป็นทางทุ่งนา
นี่นะ
เฮ้ยหรือว่าจะไปหมู่บ้าน
ไปนี่แหละ
ปลอดภัยกว่าเนาะ
เออไปไป
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมตั้งสะพานก่อน
นี่ดีกว่า
ฝากให้ผมหน่อย
เออให้พี่เอ็มขับดีกว่า
ไม่ ไม่เดี๋ยวผมตั้งสะพานก่อน
ฮะ
ตั้งสายพาน
อันนี้
เอาตั้งตรงไหน อ๋อคือสายพานหย่อนใช่ไหม
สะพานหย่อนเมื่อกี้สะพานหย่อน
อ๋อ
เอาตั้งตรงนี้นะ
ใช่
โอ้เจ๋งเลยวะโอ้
นี่ครับตั้งสายพานอยู่ครับ
โอ้พอยูทูบเบอร์ <laughs> ก็ดี
เราก็
ใส่ GoPro ได้ไหม
นี่ครับเราตั้งสายพานเสร็จเรียบร้อยครับ
<laughs>
ลองก่อน ได้อยู่
จะจบละ
นี่ตั้งสายพานอยู่ครับ
นี่เบรก ตัวนี้ก็ตกหายเอาไปไถแล้วตกหายจริงๆมันต้องมันต้องมีตัวเมียล็อกแต่นี่มันไม่มี
อ๋อ อ๋อนี่ดี
ตัวยางก็ปล่อยไปเยอะแล้วน่าจะพอดีอยู่มั้ง
ที่ดับ ดับอ่ะ
ไม่หน้าจอมันดับเฉย
อ๋อ นี่เราได้วิ่งมาเมื่อกี้รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีเข็มไปอ่ะเสียดายอ่ะ
<laughs>
แต่มัน ถามว่าวิ่งเร็วไหมวิ่งเร็วนะ
วันนี้มันใส่หน้าหกหลังเจ็ดมันก็จะช้าหน่อยปกติก็หน้าเจ็ดหน้าเจ็ดหลังหกอย่างเงี้ยแต่
ใช่ไหม
ตัวนี้ใช่ไหม
ว่า ใช่ ปกติก็หน้าปกติก็หน้าเจ็ดหลังหลังหก
มันจะเร็วเลยใช่ไหมนี่
แต่ตัวนี้คือ
หน้าเจ็ด
เพิ่งเอามาวิ่ง
เออ
มันยังไม่ไม่เข้าที่เข้าทางเราเพิ่งเอามาลงแล้วก็มันก็จะนำนิดนึงปกติมันจะขับสนุกกว่านี้ไง
เออ
เดี๋ยวเรา ไป เข้าป่ากันดีกว่า
ป่า
เออ
มันคือมันเป็นถนนไอ้นี่เนาะก็อันตราย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมชักเกี่ยวถอยไปนี่นะครับไปถอย
อ่ะ
เออเดี๋ยวถอยก่อนเอา
มือมาเดี๋ยวเรา
ชมคลิปต่อไปแล้วกัน
อ่ะโอเค
นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่องอ่ายูทูบเอี่ยวลั่นทุ่งแล้วก็ เอ็มคนละฝันแล้วก็แซมนิ่งครับเฮ้ยแซมวิ่งครับ
เออสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
มันมีอีกเยอะเหรอครับ
อีกเยอะอีกเยอะ
<laughs>